สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ซีซั่นเก้านะคะของ Marvel Super War ค่ะ ตอนนี้นะคะซีซั่นแปดเนี่ยเป็นราชันนะคะ ซีซั่นเก้ากลายเป็นเพชรปริศนาแล้ว โอ้ยลงเร็วมากเลยนะคะ ซีซั่นเก้าตอนนี้เนี่ยมีรางวัลซีซั่นค่ะ ได้
I thought you'd be stopping by.
Psionic Knight นะคะ เป็นเอ่อ skin ของไซล็อกค่ะ สวยมากนะคะ ผมสีม่วงนะคะ แล้วก็ถักเปีย น่ารัก โอเคค่ะ อุ๊ย โลโก้เปลี่ยนด้วยเวลาแบบปกติเป็นไอรอนแมนบินใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อนะคะ ตัวใหม่เลย ตัวใหม่นะคะจะเป็น Professor X ค่ะ โอเค ตอนนี้เขามีอัปเดตแพ็คเสริมด้วยนะคะ Professor X น่าจะอยู่ในร้านค้าเนาะ โอ้ มี skin ใหม่ๆด้วยนะคะ Professor X ค่ะ เขาบอกความยากเป็นระดับง่ายนะคะ ราคา สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ นี่นั่งวีลแชร์มาเลย
Ah, I've been expecting you.
สำหรับตัวนี้ใน X-Men ก็ค่อนข้างแบบเป็นเหมือนฮีโร่ที่เอ่อเป็นหัวหน้านะคะ คือเป็นอาจารย์ใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ ที่ใน X-Men นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ได้มองว่ามนุษย์นะคะจะแบบมีอันตรายอะไรมากมาย คือเขาค่อนข้างอยู่ในฝั่งมนุษย์ด้วยนะคะ อยากให้อยู่ร่วมกันได้ แต่ส่วนแมกนีโตเนี่ยเขาจะเป็นฝั่งที่แบบรักพวกเดียวกันนะคะ รักพวกมิวแทนต์แต่ว่าแบบไม่ไม่เอามนุษย์นะคะ โอเค หลังจากเราเมาเรื่องหนังนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองฝึกฮีโร่กันค่ะ ฝึกฮีโร่วันนี้เนี่ยก็เอตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวไหนนะ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของหมวยเลยนะ ก็จะไปลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆค่ะว่า ตัวนี้เป็นยังไงเล่นยากแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนในหนังเนี่ยเขาก็จะสามารถทำให้หลับได้นะคะ
Ah, I've been expecting.
เพราะว่าจีนเกรย์เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่โรงเรียนของเขาเนาะ แล้วก็มีอะไรนะ มี
Ah, I've been expecting you.
เอ่อ วูล์ฟเวอรีนใช่ไหม ที่เป็นแฟนกันกับจีนเกรย์นะคะ โอเคค่ะ เราเลือกเป็นสนับสนุนไว้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนในเกมนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่นกันหนึ่งหนึ่งนะ คะ กับคอมเป็นตัว Luna Snow ดังนั้นเราก็จะเล่นเป็นแบบทางนักเวทมากกว่านะคะ
We will meet all challenges together.
ตอนนี้ loading นะคะ ก็เป็นลายสิงโตตุ้งแช่นะคะ ปกติเป็นไอรอนแมนใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็นน้องสิงโตตรุษจีนนะคะ โอเค เข้าเกมมาแล้ว โอ้ นั่งยาวเลยนะคะ <laughs> อารมณ์แบบนั่งทำงานออฟฟิศอะ เออ โอเคค่ะ เรามาซื้อของกันเลยนะคะ เราเอาสนับสนุนออกนะคะ เปลี่ยนเป็นรองเท้าค่ะ ท่าแรกนะ จิตจู่โจมค่ะ อันนี้ก็ไม่เคยเล่น นี่มันพุ่งไปอย่างนี้นะคะ จิตจู่โจม Professor X ปล่อยพลังจิตไปทิศทางที่กำหนดสร้าง damage พลังนะคะ และเอฟเฟกต์ลด speed กับศัตรูที่อยู่ระหว่างทางนาน หนึ่งจุดห้า วิ หากพลังโจมตีโดนเป้าหมายที่ถูกควบคุมหลังจากนั้นชั่วขณะจะระเบิดนะคะ โอเคค่ะ ลองกับลูน่าสโนจะแข็งก่อนไหม แข็งก่อนที่มันจะระเบิดหรืออะไรไหม เลือดลงไปแบบครึ่งหนึ่งแล้วอะ โอ้โห ดูแล้วจะไม่รอด <laughs> ต้นเกมมีค่าแรกอย่างเดียวนี่ถ้าจะยังไม่รอดนะคะ ลูน่าสโนนี่ก็คือแข่งเราง่ายมากนะคะ อ่ะ ควบคุม ลองควบคุมก่อน ลองยิงกลับไป นี่ยังไง ควบคุมนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วล่ะ <laughs> หมายถึงใคร หมายถึงเรานะ ไม่ได้หมายถึงฝั่งนู้น ท่าที่สองนะคะ จะเป็นท่าควบคุม Professor X ปล่อยคลื่นสมองควบคุมไปยังทิศทางที่กำหนด สร้าง damage พลังแก่ศัตรู แล้วก็สามารถควบคุมทิศทางศัตรูได้นะคะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เมื่อกี้เล่นมั่วๆ ถ้าเราควบคุมแล้วเราจะสามารถควบคุมทิศทางของศัตรูได้นะคะ
I must return to base.
เนี่ยเวลากลับบ้านเนี่ยแบบหมุนเป็นวงกลมอะ น่ารักดีเนาะ ท่าที่สามนะคะ ลดความเร็วกรงพลังจิตค่ะ Professor X เนี่ยจะสร้างกรงพลังจิตล้อมตนเองนะคะ ลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ฮีโร่พันธมิตรนะคะ สร้าง damage พลังแก่ฮีโร่ศัตรู แล้วก็มีระยะเวลา หก วิทุก หนึ่งจุดห้า วินะคะ ก็จะทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยช้าลงนะคะ เราก็จะทำให้ฝั่งนู้นเนี่ย stun นะคะ ถ้าเราเก็บ stack ครบเนาะ
Protect Allied turret.
เท่าที่ดูนะคะ ถ้าควบคุมเนี่ยเหมือนเรายิงไปก่อนใช่ไหม แล้วเราก็จะสามารถควบคุมทิศทางได้นะคะ ส่วนท่าสามลดความเร็วเนี่ย ถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยเข้ามาในจานเราก็น่าจะทำให้ฝั่งนู้นลดความเร็วลง แล้วเราก็ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ค่ะ เริ่มจะจับทางท่าควบคุมออกแล้วล่ะ ก็คือเหมือนเรายิงไปก่อนใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรายิงติดเนี่ย เราก็สามารถกดอีกทีเพื่อควบคุมว่าศัตรูจะเดินไปทางไหนนะ มันก็แล้วแต่เราเนาะ แบบว่าเรามีแผนยังไงให้เดินมาหาเราหรือวิ่งหนีออกไปอะไรอย่างนี้นะคะ สั่งควบคุมให้ลูน่าเข้าจานนะ แต่ว่าแบบอีกนิดเดียวนะคะ ถ้าจะให้ดีน่าจะสั่งให้เขาเข้าป้อมนะ พยายามเคลียร์ creep แล้วก็ให้เขาเข้าป้อมน่าจะดี อันนี้เดาๆนะคะ ดูเหมือนท่าเคลียร์ creep หลักๆนะคะ จะเป็นท่าแรกเลยนะ แล้วก็แบบตีธรรมดา นี่ เอานิ้วจิ้มหัวนะ <laughs> เอานิ้วจิ้มหัว ท่าแบบดีมาก นิ้วจิ้มหัว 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 ปล่อยออกไป นิ้วจิ้มหัว นิ้วจิ้มหัว อ่ะ เฮ้ย เราสั่งมันมาทำไมเนี่ย ต้องให้มันไปสิ มันเปิดท่าใหญ่ อันนี้ถ้าสั่งผิดนี่เหมือนเอา เหมือนฆ่าตัวเองตายนะคะ สั่งให้เขาเข้ามาแบบเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แผนของเราก็คือกลางวงนะคะ แล้วก็สั่งให้เขาเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ป้อมยิง แต่ตอนนี้คลิปยังไม่หมดนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โห จริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะมีท่าสี่นะ ซึ่งตอนนี้เลเวลหก โอ้โห เลเวลหก เพิ่งจะมีท่าสี่นะทุกคน เออ ตอนต้นๆเกมก็อย่าเพิ่งเปรี้ยวมากนะตัวเนี้ย
I must return to base.
เลเวลหก เพิ่งจะมีท่าสี่นะคะ กลับฐานก่อนค่ะ โอเค ท่าสี่นะคะ Professor X เนี่ยใช้ Cerebro นะคะ กำหนดตำแหน่งฮีโร่ทั้งหมด ได้รับทัศนวิสัยน่าจะมองเห็นนะ ปล่อยคลื่นรบกวนสร้าง damage พลัง สองร้อยห้าสิบ นะคะ ทำให้นอนหลับได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะ
Nothing can withstand the unlocked mind.
กดไปเลยละกัน หลับไหมหลับไหม เฮ้ย หลับจริงอะ หลับจริง นี่สั่งเดินเข้าป้อมไปเลยนะคะ เข้ามา เข้ามา เข้าป้อมเลย เข้ามา เข้ามาในวงของเรา เฮ้ย เราจะตายก่อนมันไหมเนี่ย
Comes for us.
โอเคค่ะ แลกๆกันไปนะ จริงๆตัวนี้เล่นเราก็รู้สึกเหมือนเขาชิลๆดีนะ ดูดิ มันชิลๆมาก
The mind is the most powerful weapon.
เลย ด้วยท่าแบบ damage มันด้วยอะ แบบนั่งใช่ไหม นั่งวีลแชร์ดูชิลๆ แล้วก็เอานิ้วจิ้มหัวนะ โอเคค่ะ เราพาลูน่าเข้าจานเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองให้ป้อมยิงนะ พยายามทำให้ป้อมยิงให้ได้ ปล่อยท่าหนึ่งนะคะ ควบคุม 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 แล้วก็ให้เขาเข้าป้อมนะคะ โอเค โดนป้อมยิงค่ะ โดนป้อมยิงตาย เออ มันเจ๋งตรงนี้แหละ เราสามารถทำให้เขาเดินเข้าป้อมได้ใช่ไหม ปกติมันไม่มีใครโง่เดินเข้าป้อม <laughs> แต่ว่าเราอะสั่งได้นะทุกคน มันเจ๋ง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดถ้าควบคุมพิมพ์เขียวขึ้นสมองนะคะ เขาบอกว่ามันจะทำให้หลับเนี่ย ก็คือจะหลับนาน สองจุดห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ได้รับ damage เพิ่มเติมด้วยนะ ก็คือเปิดท่าใหญ่เนี่ยปล่อยคลื่นรบกวนไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคลื่นรบกวนสำเร็จเนี่ย ก็จะมีโอกาสทำให้หลับนะคะ หลักๆเราว่าเป้าหมายเราตอนนี้ก็คือให้ศัตรูเข้าป้อมนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้ายืนเกาะป้อมเราว่าน่าจะได้เปรียบนะ เพราะว่าสั่งศัตรูเข้าป้อมได้นะคะ โอเค เราจะตายไหมเนี่ย เข้าป้อมมา เข้าป้อมมา
Nothing can withstand the unlocked mind.
ปล่อยท่าใหญ่นะ โอเคค่ะ นี่เริ่มจับทางได้แล้ว พร้อมสู่สนามจริง โอเค ท่าหนึ่งก็คือเป็นท่าแบบตีคีปนะ เป็นแบบแนวตรงๆนะคะ เราลองเหมือนท่าอื่นมันจะไม่ค่อยเห็นอะไรนะ ไม่แน่ใจ โอเคค่ะ ลองตีป้อมดูเนาะ ตีป้อมอ่ะท่าธรรมดา ท่าธรรมดา ท่าธรรมดา ท่าธรรมดาน่ารักปะ จิ้มหัวดูแบบเบลเบลอะ ท่าจิ้มหัวเบลเบล
The mind is the most powerful weapon.
นี่ ทำ มันเหมือนแบบเป็นท่าที่เวลาเราเล่นตบแปะ เคย ใครเคยใช้คำว่าตบแปะบ้าง เล่นตบแปะตอนเด็กๆไหมแบบหายตัวชาร์จอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปล่อยพลัง โอเคค่ะ เรากดควบคุมนะ โอเค ปล่อยท่าหนึ่ง ท่าหนึ่ง ท่าหนึ่ง อุ้ย ควบคุม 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 เข้ามา เข้ามา โดนป้อมยิง โดนป้อมยิง โอเคค่ะ ปล่อยท่าหนึ่งไปแล้ว เลิศ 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 อันนี้ตัวนี้เนี่ย ต้องดูแลป้อมยิ่งชีพนะ อย่าให้ป้อมหาย เดี๋ยวไม่มีใครตี ดูแลป้อมไว้นะคะ ตอนนี้ไอเทมป้องกันนะคะ มีกำไรความถี่ค่ะ ป้องกันกายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังดูดเลือดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ลูน่าสโนว์ไม่ ไม่ต้องกันกายภาพก็ได้นะคะ ต้องเป็นการพลังงาน แต่ว่าเราจะลองดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นไอเทมใหม่นะคะโอเคค่ะ เราเปิดสนามพลังนะคะ
Nothing can withstand the unlocked mind.
เออมันจะทำให้แบบลด damage ลงนะ แล้วก็ปล่อยท่าหนึ่งค่ะ ควบคุมให้เข้าป้อมค่ะ แล้วก็ลดความเร็วนะคะ รอให้เขาเข้ามาแต่เขาไม่เข้ามา <laughs> บิงไปฆ่าเลยดีกว่า ควบคุม โอ้ยแข็ง ควบคุมไม่ติดไม่โดนนะคะ โอ้ย ยังไงก็นั่งวีลแชร์ไปตามลูน่าสโนว์ไม่ได้ มันก็ควรจะไม่ทันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ท่าสุดท้ายก็หมดพอดี ใช้ไปแล้วนะ ไม่งั้นก็น่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้เอาจริงชอบตัวนี้มากนะ แบบเล่นแล้วรู้สึกชิลๆนะคะ อาจจะไม่ชิลจริงๆแล้วไม่ชิลแต่แบบดูท่าเขาแล้วรู้สึกชิลตามนะ <laughs> เออ มันเหมือนแบบว่าเรานั่งเก้าอี้แล้วก็ลอยตุ๊บป่องไปเรื่อยๆนะคะ โอเค โอเค ดึงเข้ามาเราจะตายก่อนไหม ดึงเข้ามา เฮ้ย หลับหลับ ท่าใหญ่ทันไหม
The mind is the
ท่าใหญ่หลับ ไหม เราตายก่อน โอ้ มาหลับตอนนี้โอเคค่ะ ลูน่าสโนว์กลางวงแล้วนะคะ เรากดท่าหนึ่งไปค่ะ แล้วก็กดท่าสองค่ะ บังคับให้เขาเข้ามา ซึ่งจะบังคับมาทำไมป้อมแตกแล้วนะ <laughs> เอ้ย เราจะ เอ้า อีกหน่อยนะ อีกหน่อยนะ เนี่ย มันจะอย่างเงี้ย <laughs> ต้องเก็บท่าหนึ่งไว้ลาสปะ เอาจริง โอเค แต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเราก็น่าจะอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็มีเพื่อนที่เป็น carry ลัดให้เองละมั้ง แล้วก็ป่าอีกเนาะ โอเค ท่าหนึ่งนะคะ ไว้เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ นี่เลือดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเราอัพไอตัวที่เป็นตัวกำไลอะไรสักอย่างที่เป็น item ใหม่นะคะ โอเค ดันเข้ามาในวงของเรานะคะ <laughs> มันจะได้ช้าลง เอาหลับ เอาหลับ หลับแป๊บเดียวเองอะไม่ทัน <laughs> กดควบคุม กดควบคุมไม่โดน เราสามารถแบบกดควบคุมแล้วให้มันไปทางอื่นได้นะ ตอนเปิดวงมันจะแรงอะเนาะ
Nothing can
เฮ้ย ยังไงดี จังหวะวัดใจ เย้ ได้แล้วค่ะ เย้
Ace.
ลูน่ากลางวงอีกแล้วนะคะ เรากดแบบว่าเป็นกรอบของเราเนาะ ลดความเร็ว อุ๊ย ตายแล้วอะ <laughs> ยังอธิบายไม่เสร็จเลย เฮ้ย แรงอยู่นะ ช่วงหลังแรงอยู่นะ เลเวลสิบเจ็ดนะคะ เอ้ย ใช้ได้อยู่ อย่างนี้ต้องลองตีป่าสักหน่อยนะคะ โอเค มาลองตีป่าดู เลเวลสิบเจ็ดนะคะ ท่าหนึ่ง ใส่เข้าไป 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 ท่าหนึ่ง เออ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้เร็วมากนะคะ อ่ะ ลองท่าสอง เหมือนท่าสองจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองตีป้อม อ่ะ ตีป้อม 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 ท่าหนึ่ง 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 ตีคลิปก่อน ตีป้อมแรงไหม ตีป้อมแรงไหม ตีป้อมก็เร็วปกตินะคะ ไม่ได้เร็วกว่าตัวอื่นเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาสกัดพลังมาด้วยดีกว่า ดูดเลือดกระจายนะคะ ดูดเลือดกระจาย เอาโดนไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ กดควบคุมนะ ให้มันวิ่งไปทางอื่นเนาะ แล้วก็ท่าหนึ่งค่ะ ท่าหนึ่ง ลดความเร็ว ลดความเร็วเข้ามาข้างใน แล้วจงหลับซะ จงหลับ <laughs> หลับแล้วเดินไปไม่ทัน ท่าใหญ่เลยค่ะ ท่าใหญ่เลยค่ะ ไม่โดนนะคะ โอเค เดินมา เดินมา จงโดนท่าหนึ่งไปนะคะ <laughs> เออ มันดีกว่าอีโบนี่เมาตรงที่ว่าปกติแล้วอย่างอีโบนี่เนี่ย มันจะต้องเข้าไปสิงใช่ป่ะ แต่อันนี้คือเราอะอยู่รอบนอกเราก็ control ได้นะคะ ก็คือความเจ๋งคือแบบ เราไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปตายในป้อมเหมือนอีโบนี่นะคะ แต่ก็ เอ่อ เขาก็มีข้อดีของเขาเนาะ อีโบนี่แบบมีท่าระเบิดตอนอยู่ในตัวอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็แบบชิลๆนะคะ ไม่ต้องเข้าใกล้มากก็ได้นะ โอเค ใกล้จะจบเกมแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองฆ่าลูน่าสโนว์อีกทีนึงดูว่าจะได้ไหมนะคะ ตอนนี้เราได้ไอเทมป่าเป็นโล่อยู่นะคะ เดี๋ยวลูน่าออกมาอ่ะใช้ท่าใหญ่เลย
The mind is the most powerful weapon.
ดู ซิว่าจะหลับไหมนะคะ หลับค่ะ ดึงเข้ามานะคะ เปิดท่าหนึ่งนะคะ ลดความเร็ว โอเค เข้ามา เข้ามา <laughs> เข้ามาลูก เข้ามาลูก นี่ เออ ได้อยู่นะ ใช้ได้นะ สำหรับ support นะคะ ถือว่า damage โอเคอยู่นะ หมวยว่า อย่างน้อยท่าหนึ่งก็คือได้อยู่นะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย ส่วนท่าสองก็คือสามารถแบบ control ได้ ถ้าเล่นเป็นทีมน่าจะสนุกมาก เพราะว่าเราน่าจะ control ให้แบบศัตรูที่หนีอยู่น่ะ เดินมาหาเพื่อนเราพวกป่าให้แบบให้เขาลาดได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค น่าจะจบเกมแล้วนะคะ ตีป้อมไป จิ้มหัวไป จิ้มหัวไป <laughs> ท่าน่ารักมากอะ จิ้มหัวไป จิ้มหัวไป โอเคค่ะ จบเกมแล้วค่ะ ชนะแล้ว เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราจะมาลองจับคู่ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเวลาเล่นเป็นทีมเนี่ยจะเป็นยังไง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หมวยลองเล่นนะ เห็นเพื่อนแบบ request อยากให้ลงกันเร็วๆนะคะ อันนี้ก็คือยังเล่นไม่เป็นเลยนะคะ แล้วก็ลงมา ใครอยากจะสอนเล่นว่าเล่นยังไงบ้างก็สามารถเม้นต์มาบอกกันได้ หรือใครอยากจะ add เพื่อนมาเล่นด้วยกันนะคะ ก็สามารถ add มาเล่นกันได้นะ หมวยไม่ซีเรียสเลย จะเล่นเก่งเล่นไม่เก่งก็ add มาเล่นกันได้หมดนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แต่ก่อนไปค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู skin ใหม่กันค่ะ Let's go skin ใหม่ส่วนใหญ่จะเป็น skin ตรุษจีน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะมีแกมบิดนะคะ นี่ โอ้โห ถือไพ่สีทอง ซะด้วยนะคะ
Bonjour and Happy New Year. What's on your mind?
เฮ้ย เท่อยู่นะ แต่ตาเป็นสีม่วงเลย เอ๊ะ หรือตาสีนี้อยู่แล้ว <laughs> จำไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ skin นี้สวยอยู่นะ ใครเป็นสาวกแกมบิดนะคะ ใครชอบเล่น อ่า ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องแบบต่อสู้นะ คะของตัวใหม่ Professor X ค่ะ
Ah, I've been expecting you.
นี่ อย่างกับรถนะคะ อย่างกับรถสปอร์ต โอเค แล้ว skin ที่หมวยชอบที่สุดนะคะ ก็คือ Mantis ค่ะ
Hello! Are you celebrating? I know I am.
Eastern Emerald นะคะ สวยเนาะ แล้วผมสีทองแบบทองเฟดๆอะ ทองหม่นๆ สวยมาก แล้วก็มีนี่ค่ะ Daredevil ค่ะ
You need some help?
Daredevil เป็น Night Walker นะคะ
I work on holidays.
เออ มีความตุ้งแช่อยู่นะทุกคน <laughs> เออ แต่ก็เท่นะคะ ถือกระบองด้วย ประมาณนี้นะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆสนุกกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Smiling, smiling little boy, jumping puppy, puppy world, well, like a fairy tale comes true.